สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาให้ความรู้เรื่องการนอนไม่หลับ จะแก้ไขปัญหายังไง มีปัญหาอะไรต่อสุขภาพเราบ้าง เพราะหมอได้คำถามมาเยอะมากเลยค่ะว่า หมอคะ นอนไม่หลับเลยเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างคะ จะก่อเกิดโรคอะไรบ้าง จะแก้ไขปัญหายังไงได้บ้าง นอนไม่หลับเนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า insomnia มันจะมีเป็นแบบผิวเผินน่ะง่ายๆ แบบไม่กี่วันเอง เขาเรียกว่า adjustment insomnia คือจากการปรับตัวเฉยๆ เช่นแบบ เฮ้ย พรุ่งนี้จะสอบอ่ะ คืนนี้ตื่นเต้นมากเลยนอนไม่หลับ หรือแบบ เฮ้ย จะแข่งกีฬาพรุ่งนี้ หรือมีปัญหากับคนในครอบครัวทะเลาะกันมากเลยเครียด พอปัญหาจบไปก็หมด อ่ะ อันนี้ค่ะ คือจากการปรับตัวเฉยๆ เป็นปัญหาเป็นวันๆ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่บางคนเนี่ยเป็น chronic เลยค่ะ chronic insomnia คือ เฮ้ย ปัญหาเรื้อรัง คือไม่ใช่หาปัญหาไม่เจอแล้วอะคือมันแบบเครียดจากการนอนไม่หลับของตัวฉันเองอะคือฉันคิดอยู่ในใจว่าฉันนอนไม่หลับแน่ๆเลย มันเป็นปัญหา คือจะนอนไม่หลับนอนไม่หลับนอนแล้วตาค้างเตออย่างเงี้ย อันนี้ค่ะจะก่อเกิดโรคมากๆ เพราะนอนการนอนเนี่ยเป็นการซ่อมแซมเซลล์เลยนะ คราวนี้หมอจะมาพูดให้ฟังว่าประโยชน์ของการนอนมันช่วยอะไรกับของเราก่อน นอนนี่เรียกว่าหนึ่งในสามของชีวิตเลยนะ ในชีวิตของเราสมมุติเราอายุ แปดสิบเก้าสิบ ปีเนี่ยหารเลยนะ หนึ่งในสามเป็นการนอนเลยนะ งั้นนอนช่วยอะไรเราบ้างคะ ช่วยในการสร้างโปรตีนซ่อมแซมเซลล์ อ่ะ ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันสร้าง immune เสริมภูมิคุ้มกัน งั้นถ้าเกิดคุณนอนไม่ดีภูมิคุ้มกันร่างกายคุณอ่อนแอลงค่ะ มะเร็งถามหา เพราะมะเร็งเป็นโรคภูมิคุ้มกันนะคะ งั้นสมมุติว่าเขาบอกว่าคุณมียีนมะเร็งอยู่ในตัว แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ภูมิคุ้มกันคุณ drop ลงไปเปิดสวิตช์ยีน เป็นมะเร็งค่ะ งั้นคุณเป็นเกี่ยวกับโรค autoimmune ต่างๆ ภูมิแพ้ต่างๆ ภูมิแพ้ผิวหนัง ภูมิแพ้น้ำมูก เกิดจากภูมิคุ้มกันทั้งนั้น แม้แต่ความจำอัลไซเมอร์ เขาบอกว่าตอนที่คุณนอนหลับเนี่ย ความจำที่คุณใช้ชีวิตมา สิบสอง ชั่วโมงในตอนตื่นกลางวันเนี่ย มันมันจะมาจัดเรียงเข้าลิ้นชักตอนนอนค่ะ การตอนนอนเนี่ยมันจะมาจัดเรียงว่า เฮ้ย ลิ้นชักอันเนี้ยความจำนี้ไม่มีประโยชน์ ความจำนี้มีประโยชน์จะมาจัดเรียงใหม่ เขาเรียกมากำจัด amyloid plaque ต่างๆในสมอง กำจัดออกไปอะว่าง่ายๆ จะเหลือพื้นที่เมกะไบต์ อ่า เหมือนสมมติว่าเราจัดคอมพิวเตอร์เราจะมา delete ออกอ่ะ พื้นที่ความจำเพิ่มขึ้น อ่ะ ว่าง่ายๆ คือในสมองคุณจะจำดี ถ้าเกิดคุณนอนหลับไม่ดี ในสมองคุณจะอัลไซเมอร์ถามหา พาร์กินสันถามหา อ่ะ แล้วก็ผิวพรรณจะ เต่งตึง เพราะว่า growth hormone จะมีฮอร์โมนหน้าเด็กจะดี นี่คือพูดเรื่องเรื่องผิวพรรณนะ เผื่อคนแบบว่า เอ้ย ฉันไม่สนใจเรื่องอื่นนะ ฉันสนใจเรื่องสวย แต่เรื่องอื่นๆอีกเยอะค่ะ ขับสารพิษทั้งไตทั้งตับทั้งลำไส้ คือทุกอวัยวะว่าง่ายๆ จะซ่อมแซมหมดช่วงที่คุณนอนหลับ งั้นถ้าเกิดคุณนอนไม่หลับตื่นขึ้นมาเลยคะ สมองเพลียอ่อนล้าอ่อนเพลีย งั้นเรื่องการนอนสำคัญมากๆ หมอบอกให้ งั้นคุณต้องนอนหลับให้ดี อันนี้นี่หมอพูดเกริ่นมานะ พูดเกริ่นว่าข้อการนอนหลับมันมีข้อดียังไง ดียังไง ต้องนอนให้หลับ อ่ะ แล้วนอนไม่หลับล่ะคะ คุณหมอจะทำยังไงได้อะคะ มันนอนไม่หลับข้อที่หนึ่งเลยนะคะ หมอพูดมาทุกคลิป น้ำค่ะ ดื่มน้ำ การไหลเวียนเลือดสำคัญมาก บางคนนี่ น้ำน้อยมาก บางคนนี่ดื่มน้ำวันนึงไม่ถึงหนึ่งลิตร มีผลมากเลยค่ะ นอนไม่หลับ ขอให้ดื่มน้ำ ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ แต่ไม่ต้องมาเยอะก่อนนอนนะคะ พอหลังหกโมงเย็นหลังหนึ่งทุ่ม งดการดื่มน้ำและ ดื่มเป็นแค่จิบๆ การปากแห้งเฉยๆ เดี๋ยวกลางคืนต้องมาตื่นฉี่ มีปัญหากับการนอนอีกแต่ดื่มน้ำสะอาดมาทั้งวัน ระบบไหลเวียนเลือดจะดี ข้อที่สอง ออกกำลังกายเพิ่มการไหลเวียนเลือด คือมันสำคัญเรื่องการไหลเวียนเลือดค่ะ เรื่องการนอนเนี่ย แต่อย่าออกหนัก และงดการออกก่อนนอน ช่วยออกตอนเช้าค่ะ ออกตอนเช้าเป็นออกทำให้ร่างกายเราจะสร้างซีโรโทนินตอนเช้า พอซีโรโทนินตอนเช้าและจะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินก่อนนอน สำคัญมาก ช่วยออกกำลังกายตอนเช้า ตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมานะคะ เราจะโดนปลุกตื่นเนี่ยมันจะมีฮอร์โมน ถ้าเจาะเลือดเช็คดูจะมีฮอร์โมนคอร์ติซอล ปลุกให้เราตื่นขึ้นมา มีฮอร์โมนคอร์ติซอล มีฮอร์โมนนอร์อะดรีนาลีน มีฮอร์โมนพวก growth hormone อะไรเนี่ยหลั่งเพียบเลยให้เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ย เราไม่ได้ตื่นกันง่ายๆนะ ร่างกายเราลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนตื่น ช่วงนั้นนะคะ เรา เราควรจะไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายเราจะ fresh แล้วจะมีซีโรโทนินหลั่ง ทำให้ร่างกายเราสดใส เราไปทำงานด้วยความสดใส สดใสขึ้นทั้งวัน และซีโรโทนินก็จะเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนินก่อนนอน ถ้าเกิดคุณได้ออกกำลังกายในเช้าเนี่ย กลางคืนคุณจะนอนหลับได้ดี แต่ต้องมีวันพักบ้างนะคะ ไม่ใช่ออกกันหนักทุกวัน อีกวันนึงต้องซ่อมแซมเซลล์ ซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เราได้ใช้มา อ่า ก็คือไม่ต้องออกหนักมาก บางคนมันเปลี่ยนไปออกกำลังกายกัน สองสาม ทุ่ม คืนนั้นนอนไม่หลับนะ เพราะตอนออกกำลังกายระบบซิมพาเทติกคุณกระตุ้น ตอนนอนหลับคุณต้องใช้ระบบพาราซิม มันคนละระบบกัน คุณช่วยออกกำลังกายในช่วงที่ ไม่ใช่ว่าช่วงก่อนนอนนะคะ ต้องพักก่อนก่อนนอนเนี่ยสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง สมมติว่าไม่ ไม่สะดวกจริงๆ ก็อาจจะต้องเที่ยงหรือบ่าย แต่ไม่ใช่เป็นช่วงก่อนนอนนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ คืองดนอนหลับในตอนกลางวัน บางคนบอกกลางคืนไม่ ไม่นอนหลับเลย กลางวันง่วงมากๆ จะหลับให้ได้เลย บางคนคนแก่อยู่บ้านนะ ขอหลับกลางวันไปแล้ว สี่ห้า ชั่วโมง กลางคืนก็ไม่หลับอีก ขอทนหน่อยค่ะ งดนอนหลับในตอนกลางวัน อืม ง่วงจริงๆ คือแนปได้ คือหลับแบบงีบๆอ่ะงีบได้อย่าเกินครึ่งชั่วโมงขอแบบนิดเดียว งดหลับกลางวันให้ร่างกายเรารู้สึกง่วง แล้วจะหลับกลางคืนนะคะ ข้อที่สี่คือเมื่อไหร่เริ่มง่วงแล้ว พอตอนสัก สามสี่ ทุ่มเริ่มง่วงแล้ว บางคนบอกอุ๊ยยังทำงานไม่เสร็จเริ่มง่วงหาวอดรอบแรก ตอนดูหนังอยู่หนังยังไม่จบอุ๊ยขอต่อให้จบ อย่าฝืนค่ะ เข้านอนเลย ปรับให้ร่างกายเรา มันเริ่มง่วงมีสัญญาณเมลาโทนินเริ่มหลั่งง่วงแล้วขอนอนเลยนะคะและตื่นให้เป็นเวลา ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย วันนี้วันหยุดฉันตื่นเที่ยง ไม่ได้ค่ะ คุณตื่นเป็นเวลา คุณเคยตื่นหกโมงเช้า คุณก็ตื่นหกโมงเช้าทุกวัน เขาบอกว่าให้ทำ circadian rhythm คือร่างกายมันจะปรับระบบว่า คุณนอนอย่างนี้ คุณตื่นอย่างนี้ มันจะเป็นระบบมัน แล้วมันจะทำให้ระบบร่างกายเราเข้าที่ ข้อที่ห้านะคะ ต้องทำห้องนอนให้น่านอน ไม่ใช่แบบโหต่อกันปังปังเป่งปัง ทำเสียงอะไรกัน แสงสว่างจ้าร้อนอบอ้าวเข้าไปแล้วใครจะนอนหลับ หมอก็นอนไม่หลับ ห้องนอนต้องทำให้แบบเฮ้ยเงียบ สงบ เย็นฉ่ำสบาย มืดคลึ้มน่านอน ใช่ไหมคะ เรารู้ว่าเราเป็นคนนอนหลับยาก ต้องทำให้มันทุกอย่างดูมันน่านอน ต่อไปข้อที่หก ไม่กินอาหารค่ำมากเกินไป บางคนนี่กินจนแน่นจนจุกหลับไม่ได้ค่ะ มันย่อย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 หลับก็ไม่ได้คุณภาพด้วย เพราะคุณหลับไปเนี่ยอินซูลินยังหลั่งอยู่ตลอด ไปบล็อกการหลั่ง growth hormone หมอบอกให้สองตัวนี้ฮอร์โมนตรงข้ามกัน เมื่อไหร่หลั่งอินซูลินปุ๊บ growth hormone จะไม่หลั่งทันที งั้นอย่ากินอาหารค่ำที่มากเกินไป กินแค่แบบมีท้องพร่อง กินแค่แบบพอประมาณ ไม่ให้หิวก็แค่นั้นเอง แต่อย่าอิ่มมากเกินไป อันนี้สำคัญมาก เพราะหลายคนนี่โหไปหมูกระทะกัน สองสาม ทุ่มยังไอ้นั่นแล้วกลับมาไม่ได้ค่ะ ทำให้นอนไม่มีคุณภาพและนอนไม่หลับด้วย ท้องแน่นเกินไปนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดก็คือ ถ้าเข้าไปนอนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลืมตาโพลงมันนอนไม่หลับขึ้นมาเนี่ย พลิกตัวพลิกตัวเกิน ยี่สิบ นาทีแล้ว อย่าฝืนค่ะ มันจะทิ้งทำให้เกิดอาการเครียด ให้คุณลุกขึ้นมาเลย ลุกจากที่นอนขึ้นมาเลย ออกจากห้องนอนนั้นมา หากิจกรรมเบาๆทำอย่าไปแบบเปิดเล่น iPad iPhone นะคะ แสงสีฟ้ามันกระตุ้นตานะ คุณต้องไปหากิจกรรมเบาๆทำ เช่นอ่านหนังสือ นั่งสมาธิถัก knitting ทำอะไรที่มันเบาๆทำ อ่ะ อย่างนั้นนะคะ แล้วพอง่วงใหม่ให้กลับเข้ามานอน เพราะบางคนนอนฝืนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ทนเครียดยิ่งเกิดฮอร์โมนเครียดหลั่ง ไม่เอาค่ะ ถ้านอนไม่หลับเกิน ยี่สิบ นาที ลุกขึ้นไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ แล้วก็พอง่วงใหม่กลับเข้ามานอน อย่าให้เกิดภาวะเครียดกับตัวเองนะคะ ข้อที่แปด งดอะไรที่มันกระตุ้นก่อนนอน เช่น โห หนังฆ่ากัน โห ดูแล้วหรือกินชากาแฟ แอลกอฮอล์ บางคนบอกแอลกอฮอล์กินไวน์แล้วหลับดีเลยหมอชอบมากเลย ไม่ดีค่ะ หลับด้วยพวกนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราหลับไม่ได้คุณภาพ หลับไปได้จริง แต่เดี๋ยวก็ตื่นแล้วหลับไม่ได้คุณภาพ หลับไม่ถึง non-REM sleep หลับไม่ถึงที่ growth hormone จะหลั่ง งดพวกอะไรกระตุ้นก่อนนอน พวกนี้นะคะ ข้อที่เก้าคือบางคนเนี่ยมีคลื่น magnetic อยู่ในตัวเยอะ ยุคนี้ค่ะ มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเยอะมาก ต่างกับคนโบราณ คนโบราณปุ๊บเข้าห้องนอนหลับแล้ว ยุคนี้คือแสงพวกคลื่นโมเด็มเยอะ เราใช้เยอะค่ะ iPad iPhone เครื่องโมเด็มอะไรเต็มบ้านเลยผ่าน Wi-Fi เนี่ยผ่านหัวเรามองไม่เห็น มันมันสะสมค่ะ เขามีการศึกษาว่าให้ไปเหยียบพื้นดิน เหยียบพื้นหญ้าเพื่อให้ร่างกายเราอะ ผลักพวกอิเล็กตรอนต่างๆลงลงดินบ้าง บางครั้งหมอนอนไม่หลับเนี่ยหมอไปเดินเดินเท้าเปล่านะเหยียบดินเหยียบหญ้าหรือบางไปทะเลเนี่ยไปเดินเหยียบทรายเลยค่ะให้มันถ่ายประจุอิเล็กตรอนลงไปบางคนนะคะนอนไม่หลับเนี่ยไปเลยเช้าๆเนี่ยไปเดินเหยียบพื้นดินพื้นหญ้าไปเดินเหยียบสักห้านาทีสิบนาทีคืนนั้นนอนหลับเลยมันผ่านประจุออกไป ข้อที่สิบ ช่วย รักษาโรคที่เป็นอยู่ยาที่คุณใช้เบาหวานความดันไขมันยาพวกนั้นมันมีผลต่อการนอนบางคนบางครั้งกระตุ้นจิตประสาทเบาหวานความดันยาขับปัสสาวะตื่นฉี่ตื่นฉี่บางครั้งยาพวกนี้แหละค่ะที่มันมีผลซึ่งเมื่อกี้ที่หมอพูดมาคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่บางคนบอกหมอก็ทำหมดแล้วแต่อยากได้มีอาหารน่ะอาหารที่มันจะช่วยทำให้การนอนหลับได้ดีขึ้นคือกลุ่มไหนหรอหมอหมอจะพูดให้เลยแมกนีเซียมแมกนีเซียมเนี่ยควรจะกินเพราะมันจะทำให้เราผ่อนคลายมากที่เรารู้อยู่แมกนีเซียมพบในอะไรบ้างคะกล้วยกล้วยงั้นกินเลยค่ะตอนเที่ยงตอนเย็นถ้าอยากจะนอนหลับกล้วยมีแมกนีเซียมเยอะมากและไม่ใช่แค่ในกล้วยอย่างเดียวนะคะเม็ดแอลมอนด์แอลมอนด์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นราชาของการนอนหลับเลยคุณกินแอลมอนด์เลยค่ะวันละประมาณ กำมือแค่นี้ไม่ใช่กำพูนๆนะคะ แปดถึงสิบ เม็ดประมาณนี้ มันมีแมกนีเซียมสูงโพแทสเซียมสูงโปรตีนสูงในถั่วแอลมอนด์ทานเลยค่ะถ้าคนที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะคือต้องการแมกนีเซียมอ่ะกินกล้วยกินแอลมอนด์กินพวกพืชตระกูลถั่ว อ่าพวกนี้จะช่วยช่วยมากนะคะนี่คือตัวแรกคือแมกนีเซียมตัวที่สองคือโพแทสเซียมอ่าแคลเซียมโอ้พวกนี้มีผลหมดเลยฟอสฟอรัสพวกนี้มีในไหนบ้างคะงาดำผงโกโก้ข้าวกล้องลูกเดือยมีพวกนี้ค่ะสารอาหารพวกนี้ครบเลยกินพวกนี้ไปเลยกล้วยหอมอัลมอนด์จัดการไปเลยค่ะก่อนนอนมื้อเย็นโอเมก้าสามมีการศึกษาว่าคุณจะหลับได้ลึกขึ้นลดการหลับหลับตื่นตื่นได้ถึงเจ็ดเท่าโอเมก้าสามมีอะไรบ้างคะวอลนัท เม็ด chia seed flaxseed ทานไปเลยค่ะ เมลาโทนินมีในไหนบ้างคะเชอร์รี่เขาบอกจะกินน้ำเชอร์รี่จะกินเชอร์รี่ เม็ดเม็ดเชอร์รี่ที่หมอกินอยู่เนี่ยเชอร์รี่ที่ถ้าเกิดเห็นอาหารเที่ยงหมอในเชอร์รี่พวกนั้นนะคะ มีเมลาโทนินสูงมากกรด amino acid ชนิดทริปโตแฟนเราเคยได้ยินใช่ไหมคะพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินทริปโตแฟนมีในไหนบ้างคะน้ำผึ้งกล้วยหอมเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองผงโกโก้ เยอะแยะค่ะวอลนัทคืออาหารพวกนี้ค่ะเป็นอาหารที่ช่วยเพิ่มการนอนหลับทั้งนั้นคือหามาทานเลยข้าวก็กินข้าวโอ๊ตกินข้าวกล้องอย่ากินข้าวขัดขาวก็คือกินข้าวกล้องงอกอันนี้จะพอตอนมันงอกขึ้นมาเนี่ยข้าวกล้องหรือถั่วงอกทั้งหลายถั่วที่มันเป็นงอกไม่ใช่ถั่วงอกเต็มๆนะถั่วเอามางอกอะถั่วทุกชนิดเลยนะคะแต่มางอกได้สัก สองสาม วันอะที่มันมีตัวงอกออกมาจะมีสารกาบา อันนั้นนะคะจะมาเพิ่มเป็นเปลี่ยนคลื่นสมองเป็นคลื่นอัลฟาจะหลับได้ดีมาก โอเมก้าทรีเนี่ยทำให้หลับได้ลึกหลับได้ดีมากนี่มันค่ะวนๆอยู่ในกลุ่มพวกนี้มันจะช่วยช่วยมากอยากให้ให้ทุกคนหาพวกนี้มากินผงโกโก้เนี่ยค่ะมากินเลย จะช่วยดีมากเลยนะคะ แต่หมอแนะนำเลยว่าคือแอลมอนด์ราชาแห่งการนอน วอลนัท เชอร์รี่ เด่นๆเลยนะคะ กล้วยหอม หามาทานเลย ตัวเพิ่มโอเมก้าทรีนะคะ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆ ปรับพฤติกรรมทั้งหมดมา แล้วก็เน้นเรื่องการกิน กลุ่มแมกนีเซียม แคลเซียม โพแทสเซียม ทั้งหลายที่พูดมานะคะ อยากจะฝากเพื่อนๆเอาไว้ เพราะว่าการนอนนี่สำคัญกับชีวิตมากๆ ลดทุกโรคเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ก็ฝากติดตามหมอได้นะคะ ทางแฟนเพจหมอปุ้ม แพทย์หญิงสิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ